แทนที่จะถามว่าตายแล้วไปไหน ควรถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังใช้ชีวิตอย่างไร โดยหลวงปู่ดูลย์ อตุโล การเดินธุดงค์ของพระนั้น ไม่ใช่แค่การเดินไปตามทางในป่า แต่คือการเดินทางเข้าไปสู่ใจของตัวเอง เพื่อเข้าใจความจริงของชีวิต ธรรมะไม่ใช่เรื่องสำหรับพระเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ถ้าเราตั้งใจจริง และฝึกจิตให้ดี เราก็จะเข้าใจธรรมะได้เหมือนกัน เรื่องราวในคลิปนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางของหลวงปู่ดูลย์เท่านั้นนะครับ แต่คือเรื่องจริงที่สอนธรรมะให้แก่เรา จากการปฏิบัติจริงในป่า และบทเรียนจากการพบเจอความตายของท่าน เรามารับฟังเรื่องราวและคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ออกพรรษาในปีพ.ศ. 2465 พระที่จำพรรษา ณ เสนาสนะ ป่าท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่างก็แยกย้ายกันเดินธุดงค์ต่อไป เพื่อค้นหาพระอาจารย์ใหญ่ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองครับ ในครั้งนั้น หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ร่วมเดินธุดงค์ไปกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม แล้วต่อมาก็แยกทางกัน ต่างองค์ต่างก็มุ่งตามหาพระอาจารย์ใหญ่ตามประสงค์ หลวงปู่ดูลย์ออกจาริกตามลำพัง มาถึงหนองหานจังหวัดสกลนคร แวะไปพำนักที่เกาะเกต อันถือกันในหมู่พระธุดงค์ว่า เป็นแดนแห่งความขลังและอาถรรพ์แรง ชาวบ้านในแถบนั้นต่างก็เกรงกลัว ไม่กล้าเข้าไป แล้วก็ขอร้องไม่ให้หลวงปู่เข้าไป เกรงท่านจะไม่ปลอดภัย แต่หลวงปู่ของเรากลับเห็นว่าสถานที่แห่งนั้น เหมาะสมที่จะบำเพ็ญภาวนา เพราะเป็นที่สงบสงัด ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปรบกวน เหมาะสมยิ่งนักที่จะตรวจสอบความแข็งแกร่งของจิต หลวงปู่ได้พำนักณสถานที่แห่งนั้นหลายวัน แล้วจึงเดินทางต่อไป จนถึงบ้านตาลเนิง อำเภอสว่างแดนดิน สกลนคร สอบถามชาวบ้านได้ความว่า มีพระธุดงค์จำนวนมาก ชุมนุมอยู่ป่าใกล้ๆหมู่บ้านนั่นเอง หลวงปู่รู้สึกยินดีอย่างมาก คิดว่าคงจะเป็นพระอาจารย์ใหญ่มั่นอย่างแน่นอน หลวงปู่จึงรีบรุดไปสถานที่แห่งนั้น และพบว่าเป็นความจริง เห็นหลวงปู่สิงห์และพระรูปอื่นๆ นั่งด้วยอาการสงบ แวดล้อมพระอาจารย์ใหญ่อยู่ พระอาจารย์ใหญ่หันมาทางหลวงปู่ แล้วบอกแก่คณะว่า โน่น ท่านดูลมาแล้ว ท่านดูลมาแล้ว หลวงปู่มีความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง จนถึงกับรำพันในใจว่า ด้วยอำนาจพระพุทธคุณ ประสงค์อย่างไรก็สำเร็จอย่างนั้น หลวงปู่เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ใหญ่ด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง ได้สนทนาธรรมกันอยู่นานพอสมควร โดยพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้สอบถาม และหลวงปู่ดูลเป็นผู้กราบเรียน ถึงตอนหนึ่ง หลวงปู่ดูลกราบเรียนพระอาจารย์ใหญ่ว่า เดี๋ยวนี้กระผมเข้าใจแล้ว กระผมได้ทำความรู้จักกับกิเลสของกระผมได้ดีแล้ว คือถ้ารวมกันทั้งหมดแล้วแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนที่1กระผมละได้เด็ดขาดแล้ว ส่วนที่2กระผมละได้ครึ่งหนึ่ง และส่วนที่3กับส่วนที่4กระผมยังละไม่ได้ครับ เมื่อได้ยินดังนั้น พระอาจารย์ใหญ่จึงเอ่ยว่า เก่งมาก ฉลาดมาก ที่สามารถรู้กิเลสของตนเอง และการปฏิบัติที่ผ่านมา ที่เล่าบอกนั้นก็เป็นการถูกต้องดีแล้ว จากบทสนทนานี้แสดงให้เห็นว่า การบำเพ็ญเพียรตามแนวทางคำสอน ของพระพุทธองค์ก็คือ การค้นหาความจริงของตนเอง เป็นการมองลึกลงไป ในสภาพตัวตนที่เป็นจริงของตนเอง และอีกประการหนึ่ง เป็นการค้นหาสภาพความเป็นจริง แห่งกองทุกข์ นั่นก็คือกิเลส เพราะหากไม่รู้จักตนเองและไม่รู้จักกิเลส ก็ไม่รู้จักกองทุกข์ เมื่อไม่รู้จักกองทุกข์ ก็ไม่สามารถดับทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้ เป้าหมายสูงสุดก็คือ สามารถดับทุกข์อย่างชนิดไม่มีเหลืออยู่เลย พระอาจารย์ใหญ่และหลวงปู่ดูล ได้สนทนาธรรมกันด้วยความเคร่งเครียดจริงจัง แล้วพระอาจารย์ก็มอบการบ้านให้หลวงปู่ไปพิจารณา ความเป็นอนิจจังของสังขาร และภาวะแห่งการแปรเปลี่ยน โดยเริ่มจากกายและสังขารของตน โดยพระอาจารย์ใหญ่ได้บอกเป็นคำบาลีเป็นการบ้าน ให้หลวงปู่นำไปพิจารณาว่า สัพเพสังขารา สัพพสัญญาอนัตตา นี่คือการบ้านที่พระอาจารย์ใหญ่ มอบให้หลวงปู่ก่อนการอำลาในครั้งนั้น หลังจากหลวงปู่ดูลย์ได้รับคำแนะนำ พร้อมทั้งรับการบ้านจากพระอาจารย์ใหญ่แล้ว จึงได้กราบลาและปลีกตัวไปบำเพ็ญภาวนาตามลำพัง หลวงปู่นั่งเข้าที่ทำสมาธิ ประเดี๋ยวเดียวจิตก็สงบ แล้วยกหัวข้อธรรมซึ่งเป็นการบ้าน ที่ว่าสัพเพสังขารา สัพพสัญญาอนัตตา ขึ้นมาพิจารณาเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว ก็เกิดความสว่างแจ้งในธรรม คือเห็นปฏิจจสมุปบาท กระจ่างชัดตลอดสาย นั่นคือเห็นความเป็นมาของสังขารทั้งหลายว่า เกิดจากความคิดปรุงแต่งของวิญญาณ ที่ได้รู้จากอายตนะของตนนั่นเอง เมื่อละสังขารเหล่านี้ได้ ความทุกข์ก็ดับหมดตลอดสาย และนี่คือหลักการของปฏิจจสมุปบาท แม้จะไม่มีคำอธิบายโดยพิสดารในที่นี้ แต่เมื่อนำคำสอนของหลวงปู่ ในหนังสือหลวงปู่ฝากไว้มาพิจารณา จะเห็นว่า ท่านพูดสั้นๆเพียงว่า คนสมัยนี้เขาเป็นทุกข์เพราะความคิด ที่ใจเป็นทุกข์เพราะเกิดความยึดมั่น แล้วมีการปรุงแต่งในความคิดขึ้นมา และอุบายที่จะละความทุกข์ ก็คือหยุดการปรุงแต่ง แล้วปล่อยวางให้เป็น นี่คือหลักการ แต่การจะทำเช่นนั้นได้ ต้องอาศัยภาวนา ทำใจให้สงบจึงจะเกิดพลัง มีสติปัญญามองเห็นเหตุ เห็นผล แล้วจิตก็จะมีการปล่อยวางได้ เมื่อละความยึดมั่นได้ ความทุกข์ในสิ่งนั้นก็จะหมดไป ครั้งนั้นเมื่อหลวงปู่ดูลย์อยู่รับการอบรมสั่งสอน และปฏิบัติอาจาริยวัตร แด่พระอาจารย์ใหญ่ นานพอสมควร ก็ได้กราบลาปลีกตัวออกธุดงค์ แสวงหาความวิเวกต่อไป ในช่วงปีพ.ศ. 2463 คาดว่าหลวงปู่ดูลย์จะธุดงค์ไปทางจังหวัดสุรินทร์ แล้วจึงขึ้นไปทางอีสานเหนือ ไปทางอำเภอพารณานิคม จังหวัดสกลนคร ได้มีสามเณรติดตามไปด้วยองค์หนึ่ง หลวงปู่และเณรได้อธิษฐานจำพรรษา ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ใกล้บ้านกุดก้อม ต่อมาไม่นานนัก สามเณรก็อาพาธ เกิดเป็นไข้หนาวอย่างแรง หยูกยาจะรักษาก็ไม่มี ในที่สุด สามเณรถึงแก่มรณภาพลงไปต่อหน้าต่อตา ด้วยสภาพที่ชวนสังเวชยิ่งนัก หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า สงสารเณรมาก อายุยังน้อย หากมียารักษา เณรคงไม่ตายแน่ ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองที่หลวงปู่ดูลย์ได้อยู่ใกล้ชิดกับความตาย คือครั้งแรกเมื่อจำพรรษาที่สำนักป่าท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อพระสหธรรมิกของท่านรูปหนึ่ง ได้มรณภาพในกลางพรรษา จากการที่สามเณรมรณภาพในครั้งนั้น หลวงปู่ดูลย์ได้คอยสังเกตและพิจารณา อาการตายของคนเราว่าเป็นอย่างไร จิตหรือวิญญาณออกไปทางไหน หรืออย่างไร ท่านได้เห็นแจ้งโดยตลอด ด้วยเหตุผลบางประการ ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนี เห็นว่าไม่สมควรที่จะบันทึกไว้ในที่นี้ ในหนังสือหลวงปู่ฝากไว้ หลวงปู่พูดถึงความตาย หรือตายแล้วไปไหนอยู่ตอนหนึ่งเหมือนกัน เรื่องนี้อยู่ภายใต้หัวข้อ ต้องปฏิบัติจึงหมดความสงสัย ซึ่งบันทึกไว้ว่า เมื่อมีผู้ถามถึงการตาย การเกิดใหม่ หรือถามถึงชาติหน้า ชาติหลัง หลวงปู่ไม่เคยสนใจที่จะตอบ หรือเมื่อมีผู้กล่าวค้านว่า เชื่อหรือไม่เชื่อ ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่จริงประการใด หลวงปู่ไม่เคยค้นคว้าหาเหตุผล เพื่อจะเอาค้านใคร หรือไม่เคยหาหลักฐาน เพื่อยืนยันให้ใครยอมจำนนแต่ประการใด ท่านกลับแนะนำว่า ผู้ปฏิบัติที่แท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงชาติหน้าชาติหลัง หรือนรกสวรรค์อะไรก็ได้ ให้ตั้งใจปฏิบัติให้ตรงศีลสมาธิปัญญา อย่างแน่วแน่ก็พอ ถ้าสวรรค์มีจริงถึง16ชั้นตามตำรา ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ก็ย่อมได้เลื่อนฐานะของตนเองโดยลำดับ หรือถ้าสวรรค์นิพพานไม่มีเลย ผู้ปฏิบัติดีแล้วในขณะนี้ ก็ย่อมไม่ไร้ประโยชน์ ย่อมอยู่เป็นสุข เป็นมนุษย์ชั้นเลิศ และในตอนท้ายหลวงปู่ได้สอนว่า การฟังจากคนอื่น การค้นคว้าจากตำรานั้น ไม่อาจแก้ข้อบกพร่องข้อสงสัยได้ ต้องเพียรปฏิบัติทำวิปัสสนาให้แจ้ง ความสงสัยก็หมดไปเองโดยสิ้นเชิง เมื่อสามเณรที่ติดตามหลวงปู่มรณภาพลงแล้ว หลวงปู่ดูลย์ก็พำนักจำพรรษาแต่เพียงองค์เดียว ณ บ้านกุดก้อม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นั่นคือสภาพการที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2466 นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดสังเวชยิ่ง ชาวบ้านได้กราบอาราธนาหลวงปู่ ให้ไปจำพรรษาณวัดม่วงไข่ บ้านกุดก้อม แห่งเดียวกันนั่นเอง ซึ่งพอจะเป็นที่สบายเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติ ท่านก็อนุโลมตามคำอาราธนา ที่วัดม่วงไข่นั้นมีพระเณร จำพรรษาอยู่ด้วยกันหลายรูป มีท่านครูบายาคูดีเป็นเจ้าอาวาส ท่านเป็นพระที่มีอัธยาศัยน้ำใจดี ได้แสดงความเอื้อเฟื้อ และให้การต้อนรับหลวงปู่ ในฐานะพระอคันตุกะเป็นอย่างดี ตลอดพรรษานั้น หลวงปู่ดุลพำนักอยู่ในโบสถ์แต่เพียงรูปเดียว เพราะเห็นว่าเป็นที่สงบสงัด เหมาะแก่การปฏิบัติภาวนา หลวงปู่ดำเนินตามปฏิปทา ของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต โดยไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ปฏิบัติข้อวัดต่างๆของพระธุดงค์ อย่างเคร่งครัด ครบถ้วนทุกประการ เช่นเดินบิณฑบาตทุกวันตลอดจนเดินจงกรม และทำสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่องทุกอริยบท มีความสำรวมระวัง และทำด้วยความมีสติ ทั้งท่านเจ้าอาวาสและพระภิกษุสามเณร ที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้น เห็นข้อวัดปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงปู่ มีความสงบเยือกเย็นน่าเลื่อมใสยิ่งหนัก ชนิดที่พวกตนไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เกิดความพิศวงอยู่ในใจ และแสดงความสนใจ ในการปฏิบัติของหลวงปู่เป็นอันมาก เมื่อพระภิกษุและสามเณรเหล่านั้น มีความสนใจ ไต่ถามถึงข้อวัดปฏิบัติเหล่านั้น หลวงปู่ก็อธิบายถึงเหตุและผลให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง ได้เน้นถึงภารกิจหลักของพระภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นพุทธบุตร ได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร จึงได้ละฆราวาสวิสัยออกมาบวชในบวรพุทธศาสนา ว่ามีหน้าที่โดยตรงอย่างไรบ้าง ท่านอธิบายข้อธรรมะ ตลอดจนแนวทางปฏิบัติธุดงควัตร อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ด้วยถ้อยคำและเนื้อหาที่ครบถ้วนบริบูรณ์ พร้อมทั้งมีความหมายลึกซึ้ง สัมผัสถึงแก่นใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง บรรดาพระภิกษุสามเณรเหล่านั้น ต่างก็รู้สึกซาบซึ้ง เลื่อมใสศรัทธา ในพระธรรมเทศนาที่ไพเราะสมบูรณ์ด้วยเหตุและผล และแปลกใหม่ ไปจากที่เคยได้ยินได้ฟังมา จึงพร้อมใจกันปฏิญาณตนขอเป็นศิษย์ และดำเนินตามปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐาน ตามแบบอย่างของหลวงปู่หมดทั้งวัด ในบรรดาพระเณรวัดม่วงไข่ที่มีศรัทธาในหลวงปู่นั้น มีสามเณรรูปหนึ่ง ชื่อสามเณรอ่อน มีวิริยะอุตสาหะแรงกล้าในธรรมปฏิบัติ ได้เจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาในการต่อมา จนเป็นพระมหาเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่เป็นที่เคารพศรัทธา แก่พุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง สามเณรอ่อนในขณะนั้น ก็คือหลวงปู่อ่อนญาณสิริ แห่งสำนักวัดป่านิโครธาราม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดหนองบัวลำพูในเวลาต่อมานั่นเองครับ เหตุการณ์ที่หลวงปู่ดูลย์ อตุโล มาพำนักจำพรรษาที่วัดม่วงไข่ บ้านกุดก้อม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั้น ถือว่าเป็นข่าวที่มีเสียงร่ำลือไปอย่างกว้างขวาง ที่ว่ามีพระดี ซึ่งเป็นพระธุดงค์มาโปรด ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ต่างเดินทางมากราบนมัสการ ฟังเทศน์ฟังธรรม และฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่เป็นอันมาก และที่สำคัญยิ่งคือ บรรดาพระภิกษุและสามเณรทุกรูป นับตั้งแต่เจ้าอาวาส คือครูบายาคุดีเป็นต้นมา ต่างปวารณาขอเป็นศิษย์ติดตาม ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่หมดทั้งวัด ปรากฏการณ์ครั้งนั้น ถือเป็นการพลิกแผ่นดินของวัดม่วงไข่เลยทีเดียว และเหตุการณ์หลังออกพรรษาปีนั้น ถือเป็นเหตุมหัศจรรย์เลื่อนลั่น อันเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านกุดก้อมในยุคสมัยนั้น กล่าวคือเมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ดูลย์ก็ออกธุดงค์ จาริก หาสถานที่สงบวิเวก เพื่อบำเพ็ญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ยึดติดสถานที่หนึ่งที่ใดโดยเฉพาะ ถือวัดปฏิบัติเยี่ยงพระป่าทั้งหลาย เหตุการณ์ที่ไม่มีชาวบ้านคนใดจะคาดคิดได้ คือบรรดาพระภิกษุและสามเณรวัดม่วงไข่ทุกรูป นับตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสเป็นต้นมา ได้พากันสละละทิ้งวัด ออกจาริกธุดงค์ ติดตามหลวงปู่ไปโดยไม่ได้ใส่ใจนำพาต่อคำอ้อนวอนทัดทานของชาวบ้านเลย ทุกรูปยอมสละทิ้งวัดม่วงไข่ให้เป็นวัดร้าง ไม่มีใครยอมดูแล ต่างมีใจมุ่งมั่น เข้าสู่ความเป็นอนาคาริกะ คือเป็นผู้ไม่มีเหย้าเรือน ที่ต้องห่วงหาอะไรกันอีกต่อไป มีใจมุ่งมั่น มุ่งบำเพ็ญภาวนาเพื่อค้นหาพระธรรม คือความดับทุกข์แห่งตน หนีให้พ้นภัยในวัฏสงสาร คือความเวียนว่ายตายเกิด โดยไม่ได้อาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย แม้แต่ชีวิตของตน ก็มุ่งอุทิศถวายต่อพระธรรม ดำเนินรอยตามพระยุคลบาท ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เราลองย้อนมองดูตัวเองว่า ในแต่ละวันเราได้เดินไปในทางไหน ธรรมะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในป่าเขาเสมอไป แต่อยู่ในความตั้งใจจริง ที่จะรู้จักใจของตนเองให้ชัดเจน รู้จักกิเลสที่แอบซ่อน รู้จักความยึดมั่นที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ และรู้จักการปล่อยวาง เมื่อเราทำสิ่งดีด้วยความจริงใจ ความสงบก็จะค่อยๆเกิดในใจของเรา ขอเพียงเราไม่ลืมว่า การฟังธรรมนั้นไม่ใช่เพื่อให้รู้มาก แต่เพื่อให้รู้พอ พอที่จะหยุด พอที่จะวาง พอที่จะเปลี่ยนตนเองทีละน้อย เปลี่ยนไปในทางที่ถูกนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube สาระธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ